สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ นำเสนอ แคท สามศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ สามศูนย์แปด ซี นะครับ รถสวยๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มีลายแย็ก มีใบดันนะครับ รถมีแอร์ แอร์เย็นนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ช่วงล่างสวยนะครับ อ่า ราคาก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ราคาเดี๋ยวจะแจ้งไว้ให้ในโพสต์นะครับ ก็มาดูเบื้องต้นนะครับ มีลายแย็กนะครับ ลายแย็กนะครับ เห็นไหมครับ ลายแย็กที่ปลายนิ้วผมนะครับ ที่นิ้วผมชี้นะครับ ตามนิ้วเลยนะครับ ใบมีดครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดนะครับ ช่วงล่างครับ เอ่อ ใบแท็กสวยๆอยู่นะครับ ใบแท็กสวยๆอยู่ ยังหนาอยู่นะครับ ยังหนาอยู่เลยนะครับ เฟรมครับ เฟรม รถมาสภาพแบบนี้เลยนะครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ อันนี้พาดูสภาพโดยรวมนะครับ เดี๋ยวลองวิดีโอให้ดู ให้ดูระบบการทำงานกันนะครับ นะครับ เครื่องสวยๆครับ เครื่องสวยๆนะครับ พาไปเดินดูเครื่องนิดนึงครับ เครื่องสวยๆ เงียบๆนะครับ เพราะๆไปเลยนะครับ เครื่องสวยนะครับ เสียงเพราะนะครับ นะครับ ช่วงล่างครับ ใต้ท้องหน่อยครับ อ่า ภายในครับ ดูภายในกันครับ นะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ เปิดประตูมาแอร์เย็นเลยนะครับ แอร์ผมทำใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ คอมใหม่นะครับ ตู้ใหม่ ไดเออร์ใหม่ เปลี่ยนใหม่ทั้งระบบนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานครับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ดูฝั่งโน้นกันบ้างครับ รีวิวสภาพเบื้องต้นให้ดูนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ สวยเหมือนกันนะครับ ก็ไปครับ เดี๋ยวเทสระบบการทำงานให้ดูครับ